ทำไมเราถึงต้องตั้งเป้าหมายชีวิตก่อนที่เราจะสร้างความสำเร็จ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับ Kluaymai's lecture bag Podcast กับเจนนี่หรือ Kluaymai ผู้ที่เชื่อว่าเราก็ต่างเป็นนักออกแบบชีวิตตัวเอง Podcast นี้จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมาย การพัฒนาตัวเองให้ครบทุกมิติ การมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุขในแบบของเรามาฝากกันค่ะ เชื่อไหมคะว่าผู้คนกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกถามถึงเป้าหมายชีวิตแล้วก็ภาพอนาคตของตัวเอง มักจะตอบไม่ได้ค่ะ ถึงแม้มันจะดูเป็นคำถามที่เป็นทางการทางการมากๆนะคะ เรามักจะเจอตอนที่เราสัมภาษณ์สมัครงานใช่ไหม หรือว่าสัมภาษณ์ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็มักจะถามเป้าหมายในอนาคตเรา ตอนนั้นพวกเราก็จะเอ๊ะงงๆ แล้วก็ตอบตอบไปบางอย่างก็จริงบ้าง บางอย่างก็คิดขึ้นมาสดๆบ้าง แต่จริงๆแล้วนะคะ สิ่งเนี้ยมันสำคัญมากกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ และแน่นอนค่ะ คำถามเกี่ยวกับชีวิตเหล่านี้ที่มันตอบยาก เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยถูกถาม แล้วก็ไม่มีใครเคยชวนเราคิดค่ะ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากๆเลยนะคะ ที่ระบบการศึกษาไม่เคยให้เราได้คิดหาคำตอบในเรื่องของตัวเราเอง จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยรู้จักโลกภายนอกกันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ เรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้ข่าวคนนั้นข่าวคนนี้อะไรเต็มไปหมดความรู้นอกกายนะคะ แต่เรื่องโลกภายในของตัวเองเนี่ยเราไม่ค่อยรู้กัน ซึ่งคนที่รู้เรื่องภายในของตัวเองมากเพียงพอเนี่ยค่ะ เป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายแล้วก็ภาพอนาคตของตัวเองชัดเจน ที่เข้าใจโลกตัวเองภายในนะคะ ก่อนที่จะไปมองหาอะไรที่อยู่ภายนอก ซึ่งคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบมากๆ เพราะว่าเขาก็จะออกเดินทางนำพวกเราไปก่อนแล้ว เขาก็จะค้นหาเครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเขาเอง และพาเขาไปสู่เป้าหมายได้ แล้วเขาก็จะเริ่มต้นลงมือทำก่อนพวกเรา แล้วก็แน่นอนค่ะ เมื่อลงมือทำก่อน ลองผิดลองถูกก่อน ล้มเหลวจนมากพอจนเขาประสบความสำเร็จเนี่ย ผลลัพธ์มันก็จะออกมาก่อนพวกเรานั่นเองแต่แน่นอนค่ะ มันไม่มีคำว่าสายเกินไปนะคะ เราสามารถเริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองได้ณวันนี้เลย เพราะการตั้งคำถามที่ถูกต้องค่ะ จะนำมาสู่คำตอบที่ถูกต้องด้วยเช่นกัน เจ้าปัญหาหลายๆปัญหาที่เพื่อนหลายคนอาจจะเคยเจอแล้วบางจังหวะของชีวิตนะคะ ก็อาจจะเคยเป็น รวมถึงจากที่ Kluaymai เนี่ยได้สอนคลาสตั้งเป้าหมายมาเยอะมากๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอย่างเช่นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันสเปะสปะมาก รู้สึกว่าไม่ได้ทำสิ่งที่มันกำลังพาเราไปถึงเป้าหมาย แม้แต่รู้สึกว่าเป้าหมายไม่ชัด ช่วงนี้ไม่มีเป้าหมาย วิธีการก็เลยก็ไม่มีด้วยนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยที่เคยโดน Kluaymai ถามคำถามเหล่านี้ไปเป็นครั้งแรกๆเนี่ย ถึงกับช็อกแล้วก็นั่งคิดแบบตึบไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันก็ทำให้หลายคนติดปัญหาเรื่องเดียวกันเลยเนาะ คือการไม่เคยกำหนดปลายทางที่ต้องการให้ชัดเจนค่ะ และปัญหานี้แหละที่มันฉุดขาเราไว้แล้วก็รั้งเราไว้เป็นเรือที่พายวนอยู่ในอ่างค่ะ อาจจะเรียนอาจจะทำงานยุ่งมากๆเลยนะ ยุ่งแทบตายเหนื่อยด้วย แต่สุดท้ายแล้วก็มานั่ง เอ๊ะ เราฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะหยุดวงจรนี้นะคะ ก็อยากให้กลับมานะคะ ให้ความสำคัญกับการที่เราจะตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็มีเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจนค่ะ เพราะมันจะเป็นบันไดขั้นที่สูงเลยนะคะ ที่เราต้องก้าวผ่านให้ได้ก่อน แล้วกล้วยไม้ก็จะตอบให้ทุกคนไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายของแต่ละคนเองเนาะ พวกเรามีเป้าหมายแตกต่างกัน เราจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ด้วยตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าทำไมสิ่งนี้มันถึงสำคัญมากๆเนี่ย ไอ้เป้าหมายเนาะ ลองจินตนาการค่ะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ป้ายรถเมล์กันด้วยกันนะคะ แล้วกล้วยไม้ก็โบกแท็กซี่ค่ะ แล้วก็ชวนทุกคนไปว่าไปนะคะ ไปนั่งแท็กซี่ด้วยกัน นั่งไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเลยแบบเรื่อยๆเลยจริงๆอะ แล้วก็ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ว่าแค่นั่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังก็จ่ายค่าแท็กซี่ให้กล้วยไม้ด้วยนะคะ ถ้าพูดอย่างเงี้ย ถามจริงมีใครไปกับกล้วยไม้บ้างไหมคะ เท่าที่เคยถามคำถามนี้เนาะ ถ้าไม่อยากจะกวนโอยหรือว่า เออ ว่างจัดๆ ว่างจริงๆ หรือว่าสุดโต่งเนี่ย หลายคนก็คงจะแบบงงสตันแล้วก็ตอบว่าไม่ใช่ไหมคะ เพราะว่า เอ้า ไม่รู้ว่าไปไหน ไม่รู้จะไปทำอะไร ไปเพื่ออะไร ใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้ แถมยังจะให้จ่ายตังค์ให้อีก เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาไหมนะ อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ากล้วยไม้เป็นคนไม่ดีนะคะ อาจจะหลอกไปไหนก็ไม่รู้ด้วยนะคะ ซึ่งอยากบอกว่านี่ขนาดเรื่องแค่ตัวอย่างแท็กซี่นะคะ เพื่อนๆยังแบบว่า โอ๊ย รู้สึกว่า เอ้ย ไม่ ไม่อยากไป งงๆ แค่เรื่องแท็กซี่เรายังไม่อยากไป แล้วชีวิตของเราล่ะคะ ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเนาะ การที่เราขับรถนะคะ นั่งแท็กซี่ไปหนึ่งคัน แท็กซี่ระยะทางของมันก็มีจำกัดเนาะ ทั้งความเสื่อมสภาพของรถ ทั้งน้ำมัน ทั้งอะไรหลายๆอย่าง ชีวิตมันมีเส้นจบ มันมี deadline ค่ะ ถ้าเรากระโดดขึ้นไปนั่งบนแท็กซี่แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ แน่นอนนอกจากไม่ถึงไหนแล้วนะคะ เราเสียเวลาเสียเงิน เสียพลังงาน เสียทุกอย่าง แล้วสุดท้ายก็ game over นะคะ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เรารู้เราจะไปที่ไหน ไปทำไม ไปเมื่อไหร่ ไปยังไงนะคะ บางทีแท็กซี่ก็อาจจะไม่ใช่การตอบโจทย์ ถ้าบอกว่าเราจะไปเชียงใหม่นะคะ ก็คงไม่มีใครบ้านั่งแท็กซี่ไปด้วยกันเนาะ ก็คงไปเครื่องบินหรือว่าไปรถไฟหรือวิธีอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี checkpoint ค่ะว่าตอนเนี้ยเรากำลังขึ้นมาในรถคันนี้ทุกคนถูกบังคับขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วอ่ะ และตอนนี้เราจะไปไหน เราจะแวะทำอะไรบ้าง แล้วปลายทางจริงๆของเราอะค่ะ มันคือที่ไหน ถ้าสมมติเมื่อกี้เชียงใหม่เนาะ ถ้าจะให้อ้อมโลกลงไป เอ่อ ภาคใต้ไปมาเลเซียสิงคโปร์ก่อน แล้วค่อยขึ้นไปเชียงใหม่เนาะ ก็ก็ได้แหละถ้าอยากสนุกนะคะ แต่ว่ามันก็อ้อมๆกว่าจะไปถึงเชียงใหม่ก็ช้าเนาะ บางทีน้ำมันอาจจะหมดกลางทาง แล้วก็ไม่ได้ไปเชียงใหม่ก็ได้นะคะ และก็อยากจะเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะว่า สำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนหนึ่งที่ยังคุยกับตัวเองไม่จบ ยังงงกับชีวิต ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย อยากบอกว่าไม่ผิดนะคะ ย้ำว่าไม่ผิด ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือก แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะไปได้ไว อยากจะไปได้ไกลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตเราหรือว่าใครที่ทำธุรกิจอยู่เนาะ มันก็ต้องมีเป้าหมาย และการมีเป้าหมายที่ชัด วิธีการเส้นทางที่เหมาะสมมันก็จะตามมาเอง แล้วเมื่อมีวิธีการ การลงมือทำมันก็จะเกิดขึ้นตามมาค่ะ แล้วเมื่อเราลงมือทำอย่างหนักหน่วงมากเพียงพอ ต่อเนื่องเพียงพอ เราก็จะถึงเป้าหมายของเรา มันก็จะเป็นเหมือนโดมิโนที่เป็นเอฟเฟกต์ต่อๆกันไปนั่นเองค่ะ ถ้าตัวแรกมันยังไม่ถูก เริ่มต้นยังไม่ถูกปักหมุดให้ถูกที่เนาะ อะไรที่เป็นเอฟเฟกต์ตามๆมาค่ะ มันก็จะยังไม่เกิดขึ้นนั่นเอง กล้วยไม้ก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของ everything happen for a reason นะคะ คืออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ย มันมีเหตุผลของมันเสมอ อะไรเกิดขึ้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันดีเสมอ ไม่ว่าจะประสบการณ์อะไรเนาะ หรือเราไป connect the dot เชื่อมต่อกับอะไรหลายๆอย่างให้ชีวิตมันพาเราไปไหลโฟลว์มันไปเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้กำหนดหมุดหมายของเราเองอะค่ะ เราก็จะเหมือนอยู่กลางทะเลแล้วก็ flow ไปเรื่อยๆเนาะ สุดท้ายก็ลอยไปไหนไม่รู้ค่ะ การที่เราจะ go with the flow หรือไปเนาะกับกระแสน้ำของชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างที่ทิศทางที่เราต้องการจะไปมากขึ้น มันคือการที่เรากำหนดจุดเนาะ เหมือนมีเข็มทิศ เหมือนมีทิศทาง แล้วเราก็ใช้ flow เนี่ย go with the flow ในจังหวะชีวิตของมันเนาะ ให้มันพัดเราไปถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเราไม่มีเราก็จะลอยเคว้งอยู่กลางทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆสองความเชื่อเนี้ยเคยมีคนถามกล้วยไม้เหมือนกันว่า ทำไมเราจะต้องตั้งอะไรขนาดนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ปีนั้นจะเป็นอย่างนี้ต้องเติบโต เราให้ชีวิตมันพาไปเรื่อยๆไม่ได้หรอ ก็ได้ค่ะเนาะ แต่ว่ามันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันก็ไม่ได้ผลลัพธ์สูงสุดเนาะ แล้วสองอย่างเนี้ยค่ะจริงๆมันไม่ ไม่ได้เป็นแนวคิดที่ค้านกันเลย แต่ถ้าเรารู้จักใช้สองแนวคิดนี้มาผสมกันเนาะ มันก็จะทำให้เรานะคะสามารถสร้างชีวิตแบบที่เราต้องการได้นั่นเอง และจุดนี้เนี่ยแหละค่ะก็เป็นหนึ่งปัญหาหลักๆที่กล้วยไม้เองเจอตอนสอนคลาสตั้งเป้าหมายมาตลอดนะคะ มันคือการที่เราไม่ได้ระบุปัญหาหรือระบุสิ่งที่เราจะไปแก้ไขหรือทำให้มันเกิดขึ้น มันก็จะตรงกับคำพูดของหนังสือที่เป็นเรื่อง Design Your Life เนาะ แล้วก็ท่านอาจารย์ชัชชาติก็เคยพูดไว้ค่ะว่า จริงๆแล้วสิ่งรอบตัวของเรามันถูกออกแบบไว้หมดแล้ว มันถูกดีไซน์ ไม่ว่าจะคิดเยอะหรือคิดน้อยแต่มันคือคิดเนาะ ไม่ว่าจะเก้าอี้แก้วพัดลมหลอดไฟมองไปรอบๆตัวเนี่ยมันถูกออกแบบมาหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่พวกเราละเลยอะค่ะ ก็คือตัวเราเองเนาะ เราไม่เคยออกแบบ เราไม่เคยปักหมุด เราไม่เคยตั้งใจดีไซน์มันเลย เพราะฉะนั้นก็อยากถือโอกาสนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการที่เรามาหาเป้าหมายของตัวเอง คำถามสั้นๆนะคะ ที่อยากฝากทิ้งไว้ก็ลองถามตัวเองดูค่ะว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องการอะไรในชีวิต เป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไรที่ไม่ได้มีแค่เรื่องงานเงิน เราต้องการจะมีชีวิตแบบไหน ถ้าเพื่อนๆตอบคำถามเหล่านี้ได้ค่ะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ อย่างที่บอกหาวิธีการหาเครื่องมือหรือแม้กระทั่ง mentor หรือที่ปรึกษาที่ช่วยให้เราไปถึงสิ่งที่เราต้องการได้ในที่สุดค่ะ และสำหรับใครที่ไม่หนำใจนะคะ ก็ยังมีประมาณสอง episode ที่อัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าในอนาคตจะมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ ที่เป็นคำถาม list ข้อคำถามที่ช่วยให้เพื่อนๆได้ตกตะกอนทบทวนแล้วก็คุยกับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบพอดแคสต์แนวนี้ไหม เพราะว่ากล้วยไม้ก็ไม่อยากให้กล้วยไม้เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องเครื่องมือขนาดนั้นค่ะ ว่าเราจะต้องแบบมี tools อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบอะไรที่ทำให้เรา productive อะไรที่เรามีวินัย แล้วก็เป็น pattern เป็นล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยกล้วยไม้รู้สึกว่าถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องพวกนี้เนาะ จริงๆ search Google มันมีเครื่องมืออีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่ารากของปัญหาจริงๆ มันคือการที่เราไม่เคยกลับมาคุยกับตัวเองเนาะ เครื่องมือมีล้านอย่าง แต่ถ้าตัวเราใช้เครื่องมือไม่เป็นหรือเลือกอาวุธไม่เหมาะกับเราอะ เครื่องมือที่มีเยอะแยะมันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะชอบพอดแคสต์ที่มัน deep deep แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ก็หมายจะได้ลองดูนะคะว่า เอ้ย เราจะคุยเรื่องเป้าหมายชีวิตที่มีหลายคนก็เรียกร้องมาเนี่ย ในทิศทางยังไงได้บ้าง หรือว่าเพื่อนๆเราเป็นสายแบบอยากได้เป็นข้อๆหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองมาว่ากันดูนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงดีฟหรือว่าอยากหาโอกาสได้คุยกับตัวเองจริงๆ คุยคนเดียวแล้วมันไม่ไปไหนนะคะ ก็หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสได้มาเรียนด้วยกันสักคลาสนะคะ มีหลายแบบหลาย choice มากตามสไตล์ให้ทุกคนเลือกนะคะ ก็ก็มาเจอกันในคลาสออฟไลน์ได้ รายละเอียดก็จะติดต่อมาใน ไลน์ Official ของ Kluaymai's lecture bag ได้เลย จะทิ้งลิงก์ ไลน์ Official นะคะ ไว้ใน Description Box นะคะ สำหรับวันนี้เรื่องการ ตั้งเป้าหมายชีวิตเนาะความสำคัญของมันที่เป็นกระดุมเม็ดแรกเป็นบันไดขั้นที่ศูนย์ที่เราจะต้องหาให้เจอก่อนที่เราจะเลือกเครื่องมือหรือเลือกเส้นทางเพื่อเป็นตัวกำหนดให้เราได้ออกแบบชีวิตแล้วมีชีวิตแบบที่เราต้องการเนี่ยก็จะประมาณนี้ก่อนละกันค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก Kluaymai's lecture bag Podcast ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ